สามมหาเทพตัวร้ายที่รูปร่างเหมือนกระตุย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับผมสำหรับศัตรูในคลิปนี้นะครับคือเคลบิม่อนจากเรื่อง Digimon Frontier นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกศัตรูหนึ่งนะครับที่อยู่เหนือพวกนักรบสปิริตทั้งหลายเลยนะเพราะว่านักรบสปิริตทั้งห้าตัวนะครับที่เป็นฝั่งตัวร้ายเนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นลำดับนี้นะก็คือจะเป็นแบบว่าหัวหน้าของไอ้ห้าตัวนั้นนะครับตัวนั้นก็คือเคลบิม่อนนั่นเองนะครับเคลบิม่อนเนี่ยดีกรีเป็นถึงหนึ่งในสามมหาเทพนะครับสามมหาเทพผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับขายเก่งเหลือเกินนะครับ เออนะก็คือไปดูสามมหาเทพในคลิปนั้นได้แต่ว่าในของคลิปนี้นะครับผมจะมาทำคลิปที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นศัตรูของพวกเด็กๆเนาะที่เป็นเคลบิม่อนนะครับเคลบิม่อนเป็นดิจิมอนหนึ่งในสามมหาเทพที่ค่อนข้างจะมีบทบาทที่ค่อนข้างเด่นเนาะในช่วงกลางเรื่องนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะเป็นรอยัลไนท์แล้วก็จะเป็นของลูเจมอนและนะอ่าทีนี้บทบาทของเขาครับมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในคลิปนี้นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปสู่บทบาทนะครับก็ขอทวนเนื้อหาที่เป็นข้อมูลของตัวเคลบิมอนก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาเป็นดิจิมอนอะไรยังไงนะครับตัวของเคลบิมอนเองเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบเทวดาเคลบิมประเภทวัคซีนนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าตัวของเขาเนี่ยมีประเภทวัคซีนทั้งสองแบบเลยนะครับเขาเนี่ยจะมีรูปร่างที่เป็นแบบว่ารูปร่างดีกับรูปร่างชั่วร้ายนะครับแต่ว่ารูปร่างทั้งดีและชั่วร้ายเนี่ยเป็นวัคซีนเหมือนกันตอนแรกก็ประหลาดใจนะนึกว่าของที่เป็นชั่วร้ายเนี่ยจะเป็นไวรัสนะครับเออนะตัวของเขาเองนะครับเป็นดิจิมอนที่เป็นหนึ่งในสามมหาเทพนะครับคอยดูแลรักษากฎต่างๆของ Digital World นะครับในส่วนของการดูแลเนี่ยคือทางเคลบิมอนนะครับเขาจะมีหน้าที่ให้ความรู้ให้สติปัญญากับดิจิมอนต่างๆนะครับเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีความเป็น beast นะครับเป็นสัตว์อสูรเนาะในบรรดาหนึ่งในสามนี้นะครับคือเขาก็จะดูแลดิจิมอนที่เป็นพวกแบบอสูรสัตว์ป่าอะไรพวกนั้นไปนะครับโดยที่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยว่ากันว่าเขาเป็นดิจิมอนที่มีความใสสะอาดมากที่สุดในบรรดาสามมหาเทพนะครับแต่ว่าด้วยความใสสะอาดความใสบริสุทธิ์ความเป็นสีขาวของเขาเขาก็ย่อมถูกย้อมไปด้วยความมืดได้ง่ายที่สุดเลยนะครับตัวปกติของเขาเนี่ยเขาจะเป็นดิจิมอนที่มีความคล้ายกระต่ายเนาะแล้วก็ที่หูของเขาอาจจะมี Holy Ring อยู่ครับผม Holy Ring ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ของดิจิมอนตัวนั้นๆนะที่มีการติดไว้แล้วก็ทำให้เขาได้รับพลังที่มันมากกว่าดิจิมอนทั่วไปได้ด้วยนะครับอ่าแต่ว่าพอเขากลายร่างเป็นร่างชั่วร้ายเสร็จปุ๊บเนี่ย Holy Ring ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับแต่ว่าเขาจะมีพลังความดุร้ายที่มันเพิ่มขึ้นตามสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเขาเป็นดิจิมอนระดับเทวดาพลังของเขาก็เลยจะมีความมหาศาลมากกว่าดิจิมอนที่เป็นสัตว์ป่าทั่วไปนะครับสำหรับตัวของเคลบิมอนเองนะครับเขาจะเป็นดิจิมอนเทวดาที่มีความสามารถในการใช้สายฟ้านะครับผมอ่าสายฟ้าที่เขาใช้จะมีสองลักษณะด้วยกันท่าไม้ตายของเขาก็คือท่าแรกนะครับจะมีชื่อว่า Lightning Spear ครับผม Lightning Spear ก็เป็นการสร้างหอกอัศนีขึ้นมาแล้วก็ใช้หอกอัศนีนี้ในการโจมตีศัตรูนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพุ่งแทงเราจะได้เห็นว่า การโจมตีแบบเป็นเส้นเดียวก็คือ Lightning Spear ส่วนอีกท่าหนึ่งเป็นการโจมตีแบบโหมกระหน่ำท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Heaven Judgment ครับผม Heaven Judgment ก็เป็นท่าไม้ตายที่จะเรียกพวกเมฆต่างๆนานานะครับออกมาแล้วก็เมฆเหล่านั้นจะยิงสายฟ้าเข้าโจมตีศัตรูเป็นสายฟ้าพิพากษาจากสวรรค์นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมของเขานะครับว่าง่ายๆคือเขาเป็นดิจิมอนเทวดาแต่ว่าเป็นเทวดาที่มีความฟรุ้งฟริ้งสีชมพูสีขาวที่สามารถย้อมสู่ความมืดได้ง่ายที่สุดในบรรดาสามมหาเทพนะครับแล้วก็มีความเป็นกระตุยหน่อยๆนะครับผมเวลาเป็นร่างชั่วร้ายก็จะดุแบบไม่มีที่ติเลยนะครับทีนี้บทบาทในภาค Frontier เป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับภาค Frontier ในบทบาทของเขาค่อนข้างกว้างนะครับก็คือว่าเขามีบทบาทตั้งแต่ช่วงสมัยก่อนทาคุยะมาเป็นแบบเด็กที่ถูกเลือกแล้วนะครับเขาเนี่ยก็คือเป็นสามมหาเทพแหละนะครับตามโปรไฟล์เนาะก็คือดูแลรักษากฎต่างๆให้กับโลกดิจิทัลนะครับโดยที่ว่าเขาก็จะเป็นสมาชิกหนึ่งในสามมหาเทพที่มีโอฟานิมอนกับเซราฟิมอนด้วยนะครับแต่ว่าเซราฟิมอนกับโอฟานิมอนที่เขาดูในส่วนของ human ใช่ไหมและเขาอ่ะดูแลส่วน Beast คนเดียวเขาก็รู้สึกว่ากฎต่างๆนานาที่อยู่ในโลกดิจิทัลเนี่ยมันค่อนข้างจะเอื้อไปทางมนุษย์เนาะคือเหมือนกับให้มนุษย์อ่ะอยู่เหนือพวกแบบดิจิมอนที่เป็นสัตว์ป่านะครับซึ่งพอเคลบิมอนเขาได้สัมผัสตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าน้อยใจนะครับรู้สึกเขาจะเกิดความรู้สึกน้อยใจต่างๆนานาเวลาที่แบบว่าเห็นเซราฟิมอนกับโอฟานิมอนคือแบบยกหางให้กับทางพวกแบบเผ่าเผ่า human ซะเหลือเกินอะไรอย่างนี้เนาะเออด้วยความน้อยใจที่สะสมมานะครับแล้วเซราฟิมอนกับโอฟานิมอนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเขาก็พยายามที่จะออกกฎต่างๆให้มันแบบว่าเอื้อเฟื้อเผ่า Beast มากขึ้นแต่ว่าพอมีการเห็นว่าเซราฟิมอนกับโอฟานิมอนชอบประชุมกันโดยที่ไม่มีเขานะครับซึ่งเป็นการประชุมเพื่อเคลบิมอนนะเคลบิมอนเองก็เข้าใจผิดตรงนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน้อยเนื้อต่ำใจมากแล้วก็ทั้งสองคนที่ทำอะไรแบบลับหลังเราอะไรพวกนี้ไปนะครับความน้อยเนื้อต่ำใจความโกรธความขุ่นมัวที่เกิดขึ้นในใจของเคลบิมอนเนี่ยครับมันทำให้ลูเจมอนสามารถเข้ามาครอบงำจิตใจของเคลบิมอนได้นะครับเพราะว่าที่จริงอ่ะสามมหาเทพนี้เขาก็ได้รับเศษเสี้ยวพลังความเป็นลูเจมอนมาเหมือนกันนะครับก็คือลูเจมอนเนี่ยเดิมทีแล้วมันก็เป็นดิจิมอนที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนาะแต่ว่ามันจะชั่วร้ายเท่านั้นเองนะครับสามมหาเทพนี้ก็มีเหมือนเป็นเศษเสี้ยวของลูเจมอนติดมาด้วยนะครับซึ่งพลังในส่วนนี้ของลูเจมอนนะครับก็เข้ามาครอบงำเคลบิมอนเคลบิมอนก็เลยกลายเป็นร่างชั่วร้ายนะครับพอเป็นร่างชั่วร้ายเสร็จปุ๊บก็ยกทัพดิจิมอน Beast มาถล่ม Human เละเทะเลยครับผมก็คือตอนนั้นเซราฟิมอนกับโอฟานิมอนก็ตกใจว่าเฮ้ยมันโผล่มาได้ยังไงแล้วก็การโจมตีนี่มันคืออะไรนะครับก็มีการตกใจกันเล็กน้อยแล้วทีนี้เนี่ยดิจิมอน Beast ก็บุกมาอย่างรุนแรงนะครับโดยที่ว่าเซราฟิมอนเองก็ประมาทบวกกับว่าไม่อยากต่อสู้กับเคลบิมอนอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยรับการโจมตีเต็มๆของเคลบิมอนไปเลยนะครับก็คือเป็น Lightning Spear นั่นเองนะครับหอกอัศนีนี้ปักเข้าที่ตัวของเซราฟิมอนแต่ว่าไม่ถึงตายครับผมเคลบิมอนเองเนี่ยต้องการที่จะปลิดชีพเซราฟิมอนให้มันรู้แล้วรู้รอดไปนะครับแต่ว่าโอฟานิมอนเนี่ยได้มีการร้องขอไว้ว่าอย่าทำเลยนะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยเคลบิมอนก็เลยยอมไว้ชีวิตเซราฟิมอนโดยที่ว่าให้เซราฟิมอนเนี่ยกลายเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ในปราสาทไปนะครับแล้วก็โอฟานิมอนเนี่ยจับไปขังอยู่ที่ปราสาทของตัวเองซึ่งปราสาทของเคลบิมอนเองก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยทำการแบบว่าดำเนินแผนการของเขาเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยความน้อยเนื้อต่ำใจที่เผ่า Beast เนี่ยมันอยู่ใต้เผ่า Human มานานแสนนานเนี่ยเขาก็เลยต้องการที่จะครอบครองโลกดิจิทัลโดยการให้เผ่า Beast เป็นใหญ่นะครับทีนี้ตัวของเคลบิมอนเองครับเขาถือครองสปิริตอยู่ถึงห้ารูปแบบด้วยกันเนาะก็คือจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุเหล็กธาตุไม้แล้วก็ธาตุมืดนะครับโดยที่เขาก็มีห้าสปิริตใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เอาสปิริตทั้งห้าเนี่ยมาแบบว่าสร้าง กองทัพของเขานะครับเรียกว่ากองทัพมี ห้า ตัวเองนะครับแต่ว่า ห้า ตัวนี้ก็ทรงพลังเหมือนกันเนาะก็คือว่าสร้างเป็นกลอตมอนสร้างเป็นลานามอนสร้างเป็นอาโบมอนสร้างเป็นเมคิวเรมอนก็คือสร้าง สี่ ตัวนี้ได้แล้วนะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งอันก็คือสปิริตธาตุมืดเนี่ยไม่มีใครแบบว่าสามารถใช้สปิริตนี้ได้เลยนะครับสปิริตนี้ก็เลยต้องตกไปอยู่ในมือของโคอิจิเออซึ่งเคลบิมอนเนี่ยสามารถจับตัวโคอิจิมาได้นะครับตอนที่แบบมีการตามพวกเด็กๆที่ถูกเลือกมายังโลกดิจิตอลนะครับจับโคอิจิมาได้แล้วก็ให้โคอิจิสามารถใช้สปิริตแห่งความมืดแล้วก็กลายเป็นดัสมอนได้ในที่สุดนั่นเองนะครับพอได้นักรบทั้งห้ามาปุ๊บนักรบทั้งห้าเนี่ยก็ต้องทำตามบัญชาของเคลบิมอนนะครับโดยที่ว่าลูกน้องทุกคนเองก็ไม่ได้มีความจงรักภักดีซะหมดนะที่จงรักภักดีแบบจ๋าๆเลยก็จะเป็นอาโบมอนนะครับแล้วก็ลูกน้องที่รู้สึกว่าสามารถทรยศได้ตลอดเวลาก็คือเมคิวเรมอนนั่นเองนะครับเมคิวเรมอนเนี่ยเขาไปจัดการกับเซราฟิมอนมาได้นะครับสแกน Data ของไอเซราฟิมอนมาได้แต่ว่าไม่ได้บอกเคลบิมอนครับเหมือนจะเก็บเป็นความลับเออแต่ว่าเคลบิมอนรู้แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเออก็ให้ลูกน้องของตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ไปจนลูกน้องของเคลบิมอนเนี่ยสูญเสียไปจนหมดนะครับก็คือตายกันหมดนั่นแหละครับเออก็คือพอตายไปหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเองก็ต้องออกโรงเองแล้วนะครับโดยที่นักรบสปิริตคนสุดท้ายที่ถูกสแกนไปก็คือจะเป็นธาตุมืดนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยโคอิจิก็ได้สติสัมปชัญญะกลับมาแล้วก็พวกทาคุยะเนี่ยเข้ามาต่อสู้กับเคลบิมอนร่างมืดอีกทีหนึ่งนะครับโดยการต่อสู้ครั้งนั้นทุกคนรวมพลังกันก็ไม่สามารถต่อสู้ได้เลยนะครับจนตัวของโคอิจิเองเนี่ยได้รับสปิริตที่ถูกต้องนะครับของธาตุมืดเนาะก็คือสามารถแปลงร่างเป็นเลเวมอนแล้วก็ไคเซอร์เลโอมอนได้นะครับสามารถเล่นงานตัวเคลบิมอนได้แต่ว่าเคลบิมอนตัวนี้เป็นเพียงร่างจำแลงที่ปรากฏตัวขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับพอกำจัดได้เสร็จปุ๊บก็ต้องไปที่ปราสาทของเคลบิมอนโดยตรงเพื่อที่จะกำจัดให้รู้แล้วรู้รอดไปนะครับตัวของเคลบิมอนเองเนี่ยเขาก็พอสูญเสียลูกน้องไปปุ๊บเขาก็ต้องมีความโดดเดี่ยวนิดนึงใช่ไหม <laughs> คือแบบว่าไม่มีใครมาต่อสู้ให้เขาแล้วแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้ดูที่จะเกรงกลัวพวกเด็กๆเลยนะสามารถที่จะเล่นงานได้แน่นอนอะไรพวกนี้ไปนะครับพวกเด็กๆก็เดินทางมาจนได้เจอกับโอฟานิมอนในที่สุดนะครับโอฟานิมอนที่ถูกจับขังไว้โอฟานิมอนก็ขอบคุณนะครับแล้วก็เด็กๆทุกคนก็ต้องไปต่อสู้กับเคลบิมอนให้รู้เรื่องรู้ราวไปเพราะว่าเคลบิมอนเนี่ยมันมีการใช้ลูกน้องของเขาเนี่ยครับไปสแกนโลกดิจิตอลมาหลากหลายพื้นที่เลยเออทีนี้เนี่ยการจะกอบกู้โลกได้ก็ต้องเอาข้อมูลคืนมานะครับโดยที่ว่าโอฟานิมอนเนี่ยเขาก็ช่วยพวกเด็กๆเนาะต่อสู้กับเคลบิมอนเพราะว่าเคลบิมอนน่ะมันเป็นร่างสุดยอดแล้วก็เป็นดิจิมอนที่มีความเป็นสามมหาเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเด็กๆรวมตัวกันก็ไม่สามารถต่อสู้ได้นะครับแม้กระทั่งว่าดับเบิลสปิริตเองเนี่ยก็ไม่อาจจะเอาชนะได้นั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยการต่อสู้ของเคลบิมอนเนี่ยครับมันมาลำบากตอนที่ว่าเจอกับโอฟานิมอนเนี่ยแหละครับผมโอฟานิมอนเนี่ยเขาก็มาต่อสู้กับเคลบิมอนด้วยความที่คราวนี้โอฟานิมอนตั้งใจที่จะสู้แล้วนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีความสูสีกันประมาณนึงด้วยความที่เป็นสามมหาเทพเหมือนกันเออแต่ว่าโอฟานิมอนเองก็ไม่สามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาดนะครับแต่ว่าท่าไม้ตายเอเดนส์เจวาลินนะครับมันทำให้เคลบิมอนเนี่ยกลับมาเป็นด้านดีได้ประมาณแป๊บหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้สำเร็จนะครับผมก็สุดท้ายกลับมาเป็นด้านมืดเหมือนเดิมเออแต่ว่าในการต่อสู้กับพวกเด็กๆก่อนหน้านั้นนะครับเคลบิมอนเนี่ยเขาสามารถชิงดิจิไวของพวกเด็กๆมาได้เออก็คือชิงดิจิไวมันก็คือการชิงสปิริตไปในตัวใช่ไหมพอโอฟานิมอนเข้ามาช่วยในส่วนของตรงนี้ทำให้เคลบิมอนสามารถกลับเป็นร่างดีได้แป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ทำให้โอฟานิมอนสามารถ ชิงดิจิไวกลับคืนมาได้นะครับโดยที่ว่าไม่ได้ชิงมาเฉยๆนะครับชิงพลังโดยที่สามารถทำให้พวกทาคุยะเนี่ยแปลงร่างเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดของไฮบริดได้นะครับก็คือ Hyper Spirit Evolution นั่นเองนะครับซึ่งในศึกนี้ก็กำเนิดไคเซอร์เกรมอนแล้วก็แมกนาการูรูมอนเข้าไปต่อสู้กับเคลบิมอนนะครับโดยการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่ามันมีจังหวะที่ไอซ์เดวิมอนเนี่ยเข้ามาขวางนะครับตอนที่เคลบิมอนเพลี่ยงพล้ำไปเนาะแต่ว่าเคลบิมอนยังไม่ตายนะไอซ์เดวิมอนเนี่ยมันเข้ามาขวางแป๊บหนึ่งแต่ว่าไอซ์เดวิมอนก็ถูกกำจัดไปนะครับในระหว่างที่ไอซ์เดวิมอนต่อสู้กับพวกเด็กๆเนี่ยเคลบิมอนมันก็เริ่มเอา Data ที่สะสมมาได้นะครับขยายร่างตัวเองให้มีความใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีลูกบอลเป็นลูกบอล Data ของโลกดิจิตอลเนาะก็คือตรงเนี้ยเคลบิมอนมันก็เสริมพลังให้กับตัวเองจนมีพลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าด้วยพลังใจของทาคุยะพลังใจของโคจิที่ได้รับสืบทอดมาจากทุกคนนะครับก็สามารถที่จะทำให้ไคเซอร์เกรมอนแล้วก็แมกนาการูมอนสามารถล้มเคลบิมอนได้ในที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าตัวของเคลบิมอนเองเนี่ยสุดท้ายเราจะได้รู้ว่าเขาก็เป็นดิจิมอนที่น่าสงสารคนหนึ่งนะครับเขาอ่ะมีความน้อยเนื้อต่ำใจจนถูกด้านมืดเข้าครอบงำใช่ไหมเออก็เหมือนโดนลูเจมอนหลอกใช้พอเขาสลายไปปุ๊บเนี่ยข้อมูลที่เขาสะสมมาทั้งหมดก็ตกเป็นของลูเจมอนนะครับลูเจมอนก็ได้ข้อมูลตัวนั้นไปแล้วก็เหมือนกับเป็นการเตรียมฟื้นคืนชีพของตัวลูเจมอนไปอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับพูดอย่างนี้ปุ๊บรู้เลยว่า The Enemy ตอนต่อไปจะได้เจอกับลูเจมอนนะครับผมอ่าก็ประมาณนั้นเนาะเออในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวไปเจาะอีกทีนึงแต่ว่าในส่วนของเควิมอนเองเนี่ยเขาก็ต่อสู้กับพวกเด็กๆเนาะก็ได้พิสูจน์แล้วว่าร่างสุดยอดสองตัวครับดิจิมอนระดับไฮบริดที่เป็นร่างสุดยอดเนาะตัวไคเซอร์เกมอนกับแมกนาการูรูมอนถึงจะสามารถโค่นเคลบิมอนได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเนาะเพราะว่าเคลบิมอนเองเขาก็เป็นดิจิมอนที่เดิมทีเขาก็เป็นดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์ตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับที่มีพลังมหาศาลอยู่แล้วเออเราจะได้เห็นว่าอย่างโอฟานิมอนเนี่ยพอมาต่อสู้กับเคลบิมอนเองก็พอจะไหวนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็สู้ไม่ได้พอเป็นแบบไฮบริดที่มีพลังระดับร่างสุดยอดสองตัวเนี่ยเออก็พอจะเอาอยู่นะครับผมอ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบทของเคลบิมอนเองเนี่ยเขาก็จบลงในฐานะที่ว่าเขาอ่ะพ่ายแพ้ต่อพวกเด็กๆไปนะครับโดยหลังจากการที่พ่ายแพ้ไปแล้วอ่าอันนี้ผมก็พูดในถึงของทั้งสามตัวเลยเนาะเราสามมหาเทพอะครับเขาได้จบชีวิตลงในแต่ละรูปแบบเนาะก็คือตัวเซราฟิมอนก็พ่ายแพ้ให้กับเมคิวเดมอนใช่ไหมแล้วไอของโอฟานิมอนก็พ่ายแพ้ให้กับทางเคลบิมอนนี่แหละก็คือสลายสูญชีวิตไปนะตอนนั้นโดยที่มอบพลัง Hyper Spirit Evolution ให้กับพวกเด็กๆไปเนาะแล้วก็เคลบิมอนเองก็มาโดนไคเซอร์เกมอนเสียบชึกนะครับผมแล้วก็แมกนาการูมอนก็ลุมโจมตีเข้าไปอีกทีนึงอะไรพวกนี้ก็ทำให้เคลบิมอนก็ต้องดับชีวิตลงเช่นกันนะครับโดยที่ว่าสามมหาเทพเหล่านี้นะครับเขาได้มาเกิดใหม่ในฐานะที่เป็นดิจิมอนที่ถูกชำระล้างแล้วนะครับซึ่งอันนี้เราก็จะได้เห็นการเล่นคำพูดของอิซึมิกับจุนเปนิดนึงเนาะว่าอีกคนนึงเนี่ยบอกว่าถูกชำระล้างแล้วมาเกิดใหม่อีกคนนึงบอกว่าเขามาเกิดใหม่แล้วก็ได้ถูกชำระล้างเอออะไรเงี้ยมันก็ <laughs> มันจะด้านไหนก็ได้นะผมว่าผมมองว่าการพูดแง่นี้มันเหมือนกับเป็นการเล่นคำการเล่นคำพูดลำดับนิดนึงอะไรพวกนี้ไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสามมหาเทพเหล่านี้นะครับก็ได้มาเกิดใหม่โดยที่ว่าตัวของเซราฟิมอนเองเนี่ยมาเกิดใหม่เป็นปาตามอนนานแล้วนะครับแล้วก็ ตัวของไอโอฟานิมอนเนี่ยเขาก็เกิดใหม่เป็นพลอตมอนเนาะเป็นเจ้าหมาน้อยนะครับเพื่อที่จะเป็นเทลมอนเป็นเอ็นเจวูมอนแล้วก็มาเป็นโอฟานิมอนในอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวของเคลบิมอนก็มาเกิดใหม่กลายเป็นล็อบมอนเออซึ่งในศึกสุดท้ายเนี่ยเขาสามคนนี้นะครับก็มีส่วนช่วยพวกทาคุยะนิดนึงด้วยเนาะเออสามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้มากกว่าดิจิมอนสองตัวนะครับโบโคมอนกับเนมอนที่ติดตามมาตั้งแต่แรกอีกนะครับผมเออก็สมแล้วที่เป็นดิจิมอนที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็พลังศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ของทั้งสามมหาเทพก็มีส่วนช่วยทาคุยะในช่วงศึกต่อสู้สุดท้ายกับลูเจมอนร่างซาตานด้วยนะครับเออถือว่าเป็นดิจิมอนที่ก็หลงผิดได้นะครับผมมองว่าดิจิมอนแนวแนวหลงผิดมันก็มีเยอะนะครับในซีรีส์ดิจิมอนนะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลงผิดแล้วก็ถูกพลังแห่งความชั่วร้ายเข้าครอบงำแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยได้รับการชำระก็กลับมาเกิดใหม่เป็นดิจิมอนที่ดีได้นั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมนะครับบทบาทของเคลวิมอนที่อยู่ในดิจิมอนภาคฟอนเทียนะครับเออก็ถือว่าเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็บทก็ดูมีความยาวประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าทำคลิปออกมาแล้วก็ให้กระชับก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมถ้าผู้ชมดูแล้วนะครับคิดยังไงกับดิจิมอนหนึ่งในสามมหาเทพตัวนี้นะครับก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้เลยนะครับเชื่อว่าต่อให้มันเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นร่างชั่วร้ายแต่ว่าดิจิมอนที่แบบว่าเป็นแนวกระตุยอย่างเงี้ยผมว่ามีคนชอบแน่นอนนะครับเออนะโอเคสำหรับตัวผมเองก็เฉยๆนะสำหรับดิจิมอนตัวนี้นะแต่เป็นเป็นตัวร้ายที่ไม่ค่อยน่าจดจำในของภาคฟอนเทียนะครับเออผมต้องแบบมาดูแบบตอนที่หลังอ่ะเออรอบแรกสุดที่ดูรู้สึกไม่ค่อยประทับใจนะครับไปประทับใจไอ้แบบดิวนัสมอนที่เป็นรอยัลไนท์อะไรเงี้ยเออมากกว่านะครับผมโอเคท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้เลยนะครับแล้วก็รายการ The Enemy ในตอนหน้าจะเป็นตัวอะไรจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าท่านผู้ชมดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ